นี่แหละ ครับผม ปัตตาเลี่ยนบางตัวเนี่ยนะครับ จะมียางรองแบบนี้นะครับผม จะมียางแบบรองแบบนี้เพื่อที่จะให้ ยางนี่มันจะหนากว่าตัวฟันนะครับผม ยางหนากว่าเพื่อที่จะบังคับร่องนะครับ บังคับร่องให้สไลด์ได้นะครับจะไม่แกว่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นรุ่นทั่วไปก็ไม่มีแบบนี้นะครับอันนี้คือมียางรองกัน สไลด์เพื่อจะกันแกว่ง ถ้าหากรับเนี่ยนะครับยางมันเนี่ย นะครับผมยางรองเนี่ยมันจะสึกเพราะมันจะสูงกว่า ฟันนะครับผมมันจะสึกจำเป็นที่ต้องแกะออกนะครับ บางตัวแกะไม่ออกนะครับผมรับไปก็สึกไปด้วยก็จะร่อนก็ต้องมีการเสริมโมขึ้นนะครับ โมเสริมพลาสติกบังคับร่องเพื่อที่จะให้ มันอยู่ในร่องแล้วก็ นะครับสไลด์ได้โดยที่ไม่แกว่งนะครับผม เราจะมาลองแกะกันดูนะครับ ถ้าเกิดความเสียหายแกะไม่ออกก็ นะครับผม ก็ต้องมีการโมนะครับผม หายางรองนะครับผม นี้นะครับผม นี้นะครับผม ครับผม นี่นะครับเราได้แกะตัวนี้แกะออกนะครับ แกะออกก็เป็นเรื่องดีนะครับเราสามารถรับได้นะครับ ผม รับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เวลาใส่เสร็จแล้วรู้ว่าถ้ามันสูงเกินไปค้ำฟันก็จะ ไม่ถึงกันเช่นกันนะครับจำเป็นที่จะต้อง ฝนยางเนี่ยให้บางนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ โอเคเราจะมาทำการรับกันนะครับ นะครับ นี่นะครับผม นะครับสังเกตดูนะครับ ตรงส่วนที่ยังไม่สึกไปก็จะมีร่องรอยอยู่นะครับ นะครับผม ต้องให้สึกเสมอเท่ากันนะครับ ครับปักหมุดไว้ที่พิมพ์ Google ปักหมุดหนองจอกลับคมนะครับ หรือเบอร์ติดต่อนะครับ 0818482672 นะครับ 0818482672 ครับ